กันครับ ใหญ่กว่าแต่ช่วงชกสั้นกว่า
โอ้โหแลกหมัด นี่ครับดีกรีเพดีส่งเข้าประกวดครับแข้งขวาไว้ครับแต่ว่าเซฟกี้
แล้วครับ
อืม
โอ้ศอกครับ
โอ้ยศอกกลับด้วยเอายักเงี้ยงปลาดุกเฉยเลยที่การต่อยหมัดครับเพราะเขาคือนักมวยสากลสัญญาณครับขอโทษทีโอ้แต่ว่าเซฟกี้เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย
โอ้ อืมโอ้นี่ครับบวกศอกครับ
โอ้ ตลอดมาครับอ้าวเซฟกี้ตั้งรับแข้งซ้ายเซฟกี้จะหยุดการเดินบุกด้วยสรีระรูปร่าง
ต้องถึงตัวให้ไวครับโอ้โหแต่
ครับทางด้านของพาโลมาครับอึดอัดครับไปสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับ อะไรสักอย่างแล้วครับแชมป์ท่านเดินทื่อๆแบบนี้
การเดินของพาโลมาได้ครับโอ้โห
ดูเอาการต่อยหมัดของเขาดูครับ ดูเนียนตาครับนี่ครับ ยักแง่งปลาดุกเข้ามาโอ้ยไอ
โอ้โหแตกครับ โอ้ใจแข็งเหลือเกินครับ พี่หมอก็อนุญาตให้ชกต่อเลยครับโอ้โหศอกกลับ
โอ้ มาหมดเลยครับเซฟกี้พอจับได้ตีไม่ได้ครับโดนแยกก่อนเอาพยายามเดินกัดฟันแล้วครับเลือดไหลก็ไหลไปครับพาโลมาบอกไม่สนแม่เซฟกี้มีท้าทาย
โอ
เดี๋ยว้ดูครับแม่
ย